เสียดายไม่ไม่ไม่แดดถ้ามีแดดส่องอะสวยสวยแล้วเนี่ย
เอาว่าดวงอาทิตย์แรงผีบอกพี่ว่าดวงอาทิตย์ขึ้นช่วยตรงนี้มันเข้าเลยนอนไม่ตื่น
ดูดีดูดีไหม
มี
สวย
เออ
สามกล้อง
สวย
เรียกมาทาง
มีสามกล้องไม่รู้กล้องไหนก่อน
สวยและและจะก้อมก้อมไป
ไม่รู้หันหน้าให้กล้องไหน
หันหน้ามาทางนี้
สู่สวยเพราะ
อ๋อแค่หันหน้ามาใช่ไหมเอา
ของของปั๊มโบไม่สวย
ใช่ใช่
แค่หันหน้าไปไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรมาก
อยากจะย้ายที่ก็ได้แต่ย้ายหันหน้ามา
หันไม่เป็นไรแล้วตัวหันไหมไม่แอนหันได้
อ่ะอ่ะย้าย
แล้วเดี๋ยวพี่ยืนตรงนี้
อ่าไม่ใช่
เออ
ย้ายเลยดีกว่า มันเห็นขาไม่สวย
ไม่ อ๋อจะให้ถอยไปอีกก็ไม่ได้
ไม่อยู่
เป็นทางข้างหน้าคืออย่า
อะ
มันเห็นเห็นขานกมากไม่สวย
อยู่หลังนก หัน
เอ๊ะหรือว่าน้าต้องไปถ่ายตรงนั้น แล้วเราหลบหลังหิน
เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้จะอยู่ไม่อยู่
เออ
ตักตากออกมั่งไหม
กันหน่อยมา เออนั่งตรงกลางมาอ่ะเปลี่ยนมุมนะเปลี่ยนมุมมั่งดีใช่ไหมเออมาใกล้ๆกันเลยใกล้ๆกัน เหมือนเรารักกันนะแต่ว่าบางทีก็มีภาพโกหกบ้าง
ถ้าถ้าพี่เต้ยไปอยู่หลังพี่แมทดูสิลูก
มานั่งนี่เหรอเอ้ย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 เออ
อ่า
เก่งเก่งเต้ยเก่งเต้ยเก่ง
โอเค เออได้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 สวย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 